สวัสดีปหนึ่งที่น่ารักทุกคนค่ะ เอ๊วันนี้บองหายไปไหนนะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงแว่วๆ ไม่รู้หายไปไหนแล้วบอง บองอยู่ไหน บองมาได้แล้วค่ะ
มาแล้วค่ะคุณครู
มาจากไหนเนี่ยหนีไปไหนมา
มันก็อยู่แถวๆนี้แหละค่ะรอคุณครูเรียกคุณครูเรียกปุ๊บก็มาปั๊บเลย
อืม
ต้องรู้นะว่าวันนี้คุณครูจะสอนสระอะไร
สระอะไรคะ
สระออกกับสระอที่มีตัวสะกดค่ะ
อาจารย์แต่ตอนนี้บองไปอยู่ที่ตัวเองก่อนนะ
ค่ะ
วันนี้เรียนสองสระเลยเพราะว่าสระเอาะมีไม่กี่คำคุณครูก็เลยเอามารวมกับสระอนะคะเริ่มที่สระอะไรก่อนดีนะสระเอาะก่อนก็แล้วกันนะคะเพราะว่าสระเอาะเนี่ยมันยุ่งยากกว่าสระอสระเอาะต้องจำเยอะนิดนึงดังนั้นเราต้องใช้อะไรคะใช้กระดานเพื่อที่จะได้เห็นชัดๆเอากระดานขึ้นมาค่ะขึ้นมาเลยกระดานขึ้นมาแล้วอ่ะมาดูกระดานขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสระเอาะมันเป็นยังไงมันหายตัวได้ไหมมันแปลงร่างได้ไหมหรือมันเป็นยังไงไว้อยู่ที่เดิมอ่ะมาดูสระเอาะ ยังจำได้ไหมสระเอาะสระเอาะสระเอาะมีอะไรบ้างนะคะมี A R อะ A R อะ A R อะรู้แล้วละเรียกสระเอาะใส่ตัวกอเราอ่านว่าเกาะใส่ตัวงอเราอ่านว่าเงาะ A R อะ A R อะรู้แล้วละเรียกสระเอาะใส่ตัวถอเราอ่านว่าเถาะปีเถาะปีเถาะยังจำเพลงนี้ได้ไหมคะสระเอาะมี A R อะเมื่อไม่มีตัวสะกดมันก็เป็นแบบนี้แหละ A R อะใส่กอไก่เข้าไปเป็นกออเกาะใส่ขอไข่ขอออกเคาะและถ้าใส่คอควายก็คอออกเคาะถ้าไม่มีตัวสะกดมันก็เรียงกันแบบนี้สระเอข้างหน้าพยัญชนะต้นสระอาและสุดท้ายจบด้วยสระอะนะคะแต่เมื่อไหร่ที่มันมีตัวสะกดล่ะสระเอาะจะเป็นแบบไหนตั้งใจดูให้ดีเพราะสระเอาะเนี่ยมีพิษสงร้ายนะ เปลี่ยนจนเราจำไม่ได้เลยดูให้ดีนะคะสระเอาะอ่ามาดู คำนี้สะกดว่าลออเลาะ A R อะนะคะแล้วก็มีลอลิงสะกดว่าลออเลาะแบบนี้ไม่มีตัวสะกดสะกดว่าลออเลาะแล้วถ้าใส่ตัวสะกดเข้าไปล่ะคุณครูเอากอไก่มาเป็นตัวสะกดตามหลังมาสะกดว่าลออกอล็อกลออกอล็อกแต่ว่ามันจะอยู่ในรูปแบบนี้ไม่ได้มันจะเปลี่ยนยังไงดูให้ดีดูให้ดีสระอมันจะเป็นยังไงเมื่อมีตัวสะกดกอไก่เข้ามาแล้วนะกอไก่เข้ามาเป็นตัวสะกดแล้วนะคะเริ่มต้นที่สระเอก่อนเมื่อมีตัวสะกดปุ๊บสระเอหายไป สระอาตำแหน่งของสระอาดูให้ดีมันจะกลายเป็นออ่าง ตำแหน่งสระอากลายเป็นออ่างนะคะ อ่าตรงนี้แหละที่มันเปลี่ยนไปตำแหน่งสระอากลายเป็นออ่างแล้วสระอะล่ะสระอะหายไปปรากฏไม้ไต่คูขึ้นมา แล้วก็กอไก่ขยับเข้ามาจะกลายเป็นแบบนี้สะกดว่าลออกอล็อกลออกอล็อกล็อกประตูดูใหม่อีกรอบนะลออกอล็อกสระเอหายไปสระอาแทนที่ด้วยออ่างสระอะหายไปกลายเป็นไม้ไต่คูกอไก่ขยับเข้ามา สะกดว่าลออกอล็อกล็อกล็อกประตูได้นะคะล็อกประตูคำนี้สะกดว่าลออกอล็อก ล็อกประตูได้นะเอาผ่านไปคำที่สองเลยคำที่สองดูให้ดีมามาดูคำที่สองแปลงร่างให้เรียบร้อยแล้ว สะกดว่าอะไรคะชออกอช็อกชออกอช็อกช็อก ได้นะคะช็อกอ่ะไหนลองอีกคำอ่ะคำนี้มาสะกดตามคุณครูนะคะบลอกอบล็อกบลอกอบล็อกบล็อกบล็อก ได้นะคะบล็อก อ่ะมาทบทวนใหม่คำที่หนึ่งสะกดว่ายังไงนะลออกอล็อก ล็อกล็อกคำที่สองชออกอช็อก ช็อก ช็อกคำที่สามบลอกอบล็อกบล็อกบล็อกอ่าวันนี้คุณครูให้สามคำนี้นะคะมาถึงสระอสระอง่ายนิดเดียวสระอก็คือตัวออ่างจำได้ไหมคะยังไม่ลืมใช่ไหมสระออ่ามาดูสระอเลยสระอสระอก็คือออ่างใส่กอไก่เข้าไปข้างหน้านะคะสระอมันต้องอยู่ข้างหลังมันเป็นออ่างและต้องอยู่ข้างหลังจะมาอยู่ข้างหน้าไม่ได้นะอ่ะในคำที่หนึ่งสะกดว่าอะไรคะกออกอ เปลี่ยนเป็นขอไข่ก็สะกดว่าขออขอ เปลี่ยนเป็นคอควายคออคอได้นะแบบนี้ไม่มีตัวสะกดทีนี้เอาแบบมีตัวสะกดกันบ้างไปสะกดกันเลยมาคำที่หนึ่ง สะกดพร้อมกันค่ะบอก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 คำที่สองสอกศอกสอกศอกศอกอันนี้หมายถึงข้อศอกนะคะใช้สอสาลา คำต่อไปค่ะ ลออกลอกลออกลอกลอกลอกการบ้านลอกการบ้านกันหรือเปล่าลออกลอกได้นะเอาผ่านไปคำต่อไปขึ้นมาสะกดพร้อมกัน จอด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 คำต่อไป ถออดถอดถออดถอดถอดถอดคำต่อไปค่ะสะกดพร้อมกันยอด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 เยี่ยมเลยผ่านไปคำต่อไปสะกดพร้อมๆกัน ตอบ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 คำต่อไปสะกดพร้อมกันขออบขอบขออบขอบขอบคำต่อไปค่ะมอบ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 คำต่อไปกันเลยสะกดพร้อมกันกอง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 คำต่อไปผอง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 เพื่อนคำต่อไป รองอรองรองอรองรองรองคำต่อไปค่ะ ออมออม ออมออม ออม ออม คำต่อไป หออมหอม หออมหอม หอม หอม คำต่อไป ยออมยอม ยอม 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 ได้นะคะ คำต่อไปค่ะ สะกดพร้อมๆกัน ตออนตอน ตอน ตอน คำต่อไป ถออนถอน ถอน ถอน คำต่อไปค่ะ นอนอนอน นอน นอน คำต่อไปกันเลย ดอยดอย ดอยดอย ดอย ดอย คำต่อไป ถอยถอย ถอยถอย ถอย ถอย และสุดท้าย ซอยซอย ซอย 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 ได้นะคะ
อะ อะ แต่สระอ เมื่อมีตัวสะกดมันไม่ได้มีแบบเดียวเหมือนที่เราเรียนมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ แต่มันยังมีแบบนี้ด้วย เอาดูให้ดี สระอ เมื่อมีรอเรือเป็นตัวสะกดแบบนี้ดูให้ดี พออรอพร พออรอพร รอเรือมาแล้ว ออ่างอยู่ไม่ได้ ออ่างต้องหายตัวแวบไปเลยเหลือแต่พอพานกับรอเรือ เหลือแต่พยัญชนะต้นกับตัวสะกดที่เป็นรอเรือ สะกดว่าพออรอพร แบบนี้นะคะ คำนี้อ่านว่าสออรอสอน คำนี้กอรอกร ออ่างหายไปเลย แต่มันคือสระอ ไหนลองอ่านอีกครั้งแบบไม่ต้องสะกดค่ะ คำนี้อ่านว่า พร พร สอน สอน กร กร แบบนี้มันคือสระอนะคะ ไม่ใช่สระโอนะ ถ้าข้างหลังเป็นรอเรือ มันคือสระอนะคะ จำไว้ให้ดี
นี้มาฝึกแบบไหนอีกแบบสองพยางค์พร้อมนะคะ สะกดพร้อมๆกับคุณครูเลยนะ สะกดพร้อมๆกันอย่าลืม อย่าปล่อยให้คุณครูสะกดคนเดียว นักเรียนต้องสะกดด้วย อย่างที่คุณครูเคยบอกว่าจะต้องได้ยินเสียงคุณครูได้ยินเสียงตัวเองนะคะ ให้เข้าหูได้ยินเสียงตัวเองด้วยนะคะ อย่าได้ยินเสียงคุณครูคนเดียวนะ ไม่อย่างนั้นจะได้ครึ่งเดียว ต้องได้ยินเสียงตัวเองด้วยพร้อมนะ ห้ามขี้โกง สะกดพร้อมกันค่ะ มาคำที่หนึ่ง ตออาตา บออดอบอด ตาบอด ตาบอด ตาบอดได้นะคะ ไปได้คำต่อไป ชออบอชอบ จอไอใจ ชอบใจ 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 คำต่อไป ถออัวถัว ไม้เอก ถั่ว งออกองอก ถั่วงอก ถั่วงอก ถั่วงอกได้นะคะ ไปได้คำต่อไป ดออกอดอกมอไอไม้ไม้โทไม้ดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้ได้นะคะไปได้คำต่อไปค่ะสะกดพร้อมกัน
คออำคำ
ตออบตอบคำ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 ตอบ คำต่อไป นออีวอนิ้วไม้โทนิ้วกอยกอยไม้โทก้อยนิ้วก้อยนิ้วก้อยนิ้วก้อยได้นะคะคำต่อไปค่ะ กออีนอกินออยออยไม้โทอ้อยกินอ้อยกินอ้อยกินอ้อยคำต่อไป สองอสองรอยรอยไม้โทร้อยสองร้อยสองร้อยสองร้อยได้นะไปได้คำต่อไป ปอนอปอนไม้โทป้อนขออาวขาวไม้โทข้าวป้อนข้าวป้อนข้าวป้อนข้าวไปได้และสุดท้าย ยอมยอมรออะบอรับยอมรับยอมรับยอมรับได้นะคะยอมรับอ้าวไปได้ยอมรับเรียบร้อยอีกหนึ่งรอบอ่านแบบไม่ต้องสะกดอ่านคำละสามครั้งพร้อมนะพร้อมอ่ะขึ้นมาเลยคำที่หนึ่ง ตาบอดตาบอดตาบอด ชอบใจชอบใจชอบใจ ถั่วงอกถั่วงอกถั่วงอก ดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้ คำตอบคำตอบคำตอบ นิ้วก้อยนิ้วก้อยนิ้วก้อย กินอ้อยกินอ้อยกินอ้อย สองร้อยสองร้อยสองร้อย ป้อนข้าวป้อนข้าวป้อนข้าว สุดท้ายยอมรับยอมรับยอมรับได้นะคะ เรียบร้อยแล้วฝึกอ่านกันเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าใครยังไม่แน่ใจยังอ่านไม่คล่องทำยังไงดีย้อนกลับไปอ่านใหม่อีกหนึ่งรอบนะคะ
คุณครูขาคุณครูขาทำไมสระเอาะมันแปลงร่างได้เยอะจังเลยหายไปจนบองจำไม่ได้เลยนะ
อืมต้องดูให้ดีนะคะสระอต้องดูให้ดีเพราะมันชอบหลอกเราใช่ไหมโอ้หลายตัวเลยไหนมาทบทวนซิสระอมันแปลงร่างยังไงบ้าง
บ้าง
อ่าไหนบองลองบอกซิมันเป็นยังไงบ้างลองเล่าให้คุณครูฟังซิสระอเมื่อมีตัวสะกดมันจะเป็นยังไง
อเมื่อมีตัวสะกดสระเอหายไปออ่างมาแทนที่สระอาสระอะก็หายไปแวบแล้วก็โผล่ไม้ไต่คูขึ้นมา
โอ้โหบองจำได้แสดงว่าตั้งใจฟังใช่ไหมคะ
เมื่อกี้บองตั้งใจฟังอย่างมากเลยบองจำได้แม่นเลยล่ะค่ะ
อ้าวไหนบองลองอ่านคำนี้ซิคุณครูเอาคำไว้บนหัวบองนะอ้าวคำนี้อ่านว่าอะไรคะ
นี้อ่านว่าช็อกโกแลตค่ะบองชอบกินช็อกโกแลตก็เลยจำได้แม่นเลยค่ะ
อืมคำนี้อ่านว่าช็อกโกแลตนะคะช็อกโกแลตบองชอบกินด้วย
ว่าช็อกโกแลตนะคะช็อกโกแลตบองชอบกินด้วย
อ้าวคำนี้ล่ะคำนี้อ่านว่าอะไร
ล็อกประตู
อืมไหนมาทบทวนคำสระอด้วยมา
ครูขาวันนี้บองอยากอ่านตามคุณครูบ้าง ให้บองอ่านนำทุกทีเลยบองอยากอ่านตามคุณครูบ้างค่ะ
อยากอ่านตามเอาได้งั้นอ่านตามคุณครูนะคะ ตาบอด
ตาบอด
ชอบใจ
ไอ
ชอบใจ
ไอ
อีกแล้วอีกแล้วชอบใจ ชอบใจทะเลาะกับบองอีกแล้วชอบใจ
เอากับบองอีกแล้วชอบใจ
อืมชอบใจ
ชอบใจ
ถั่วงอก
ถั่วงอก
ดอกไม้ ดอกไม้
ดอกไม้
คำตอบ
คำตอบ
นิ้วก้อย
ไอ
นิ้วก้อย
ไอ
นิ้วด้วย
ด้วย
นิ้วก้อย
ไอ
นิ้วก้อย
ไอ
บอง
ปัง
นิ้วก้อย
ไอ
แล้วนิ้วไปไหน
ไปไหน
อ๋อนิ้วไปไหนล่ะ
จ้า
นิ้วก้อย
ไอ
นิ้วก้อย
ไอ
แล้วก้อยห้อยห้อยอะไรล่ะ
ห้อยอะไรล่ะ
นิ้วก้อย
ไอ
อ่านว่านิ้วก้อยค่ะ
นิ้วก้อยค่ะ
โอ้กว่าจะได้กินอ้อย
กินอ้อย
สองร้อย
ร้อย
สองร้อย
ร้อย
สองร้อย
ร้อย
มันร้อยอะไรสองร้อย
สองร้อย
โอ้ย มึนกับบอง
เป็นกับบัง
ป้อนข้าว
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 ข้าว
ป้อนข้าว
ข้าว
ป้อนข้าว
ข้าว
ป้อน
ป้อน
เออป้อนข้าว
ป้อนข้าว
สุดท้ายนะ
นะ
ยอมรับ
ยอมรับ
เออเก่งมากยอมรับ
มากยอมรับ
เออได้กว่าจะได้อะบองทุกทีเลยพออ่านตามคุณครูเห็นไหมเป็นเรื่องทุกทีเลยอ่านไม่ถูก
ไม่รู้เหมือนกันค่ะบางทีบางก็พูดถูกบางทีบางก็พูดผิดบางทีบางก็พูดเกินบางทีบางก็พูดขาดบางก็ไม่รู้เป็นอะไรค่ะสงสัยไม่ได้กินช็อกโกแลตนั่นแหละค่ะ
อ๋อไม่ได้กินช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
แต่ช็อกโกแลตในตู้เย็นคุณครูหายไปนะ
หนึ่งสองชิ้นเองค่ะคุณครู
จ้าสองชิ้นก็สองชิ้นเออแอบกินช็อกโกแลตคุณครูอีกแล้ว
ชิ้นเออแอบกินช็อกโกแลตคุณครูอีกแล้ว
อ้าวไปได้แล้วลาได้แล้ว
น้องปหนึ่งน้องปหนึ่งจำสระออกสระอที่มีตัวสะกดได้ไหมคะ อย่าลืมนะสระออกเมื่อมีตัวสะกดมันเหลือออ่างกับไม้ไต่คูถ้าใครมีน้องบองเป็นของตัวเองก็ต้องสอนทุกวันนะน้องบองของน้องจะได้เก่งเหมือนบองนี่เลย
อืมเก่งเหมือนบอง
เหมือนบอง
เอาไปได้แล้วไปได้แล้ว
อันนี้บองพูดมากแล้วบองขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
อืมไปก่อนนะคะปหนึ่งอย่าลืมอ่านหนังสือเหมือนที่บองบอกนะแล้วเจอกันค่ะ
ไปก่อนนะคะปหนึ่งอย่าลืมอ่านหนังสือเหมือนที่บองบอกนะแล้วเจอกันค่ะ คุณครูขาคุณครูขาทำไมบ้านเราฝนตกทุกวันเลย
นั่นน่ะสิฝนตกคุณครูไม่ได้ออกไปไหนเลยเนี่ย
คุณครูไม่ได้ออกไปไหนเลยเนี่ย
คุณครูไม่ได้ออกไปเที่ยวเลยเนี่ย
อะไรเนี่ยนั่นสิคะฝนตกแบบนี้คุณครูไม่ได้ออกไปซื้อช็อกโกแลตเลยช็อกโกแลตจะหมดตู้เย็นแล้ว
อืมที่แท้ก็เป็นห่วงช็อกโกแลต